สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ที่ใช้คำว่าล่าสุดเลยนะ เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับผมออกวางขายเมื่อ ยี่สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า Dragon Tail ซึ่งซีรีส์นี้นะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ที่วางออกมาในแพ็กการ์ดที่มีชื่อว่า Justice Hunter นั่นเองครับซึ่งก็จำนวนการ์ดพอประมาณนะครับเป็นซีรีส์ที่ก็น่าสนใจที่ว่ามันมีมอนสเตอร์เผ่ามังกร แล้วก็มอนสเตอร์เผ่าจอมเวทอยู่ในซีรีส์นี้กันเป็นหลัก ซึ่งการแบ่งสองเผ่านี้ก็ดี มันก็ชัดเจนอยู่ว่าฝั่งหนึ่งก็จะมีความเป็นคนหน่อยๆ แล้วก็ฝั่งหนึ่งจะมีความเป็นมังกรนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่มีมอนสเตอร์ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มอนสเตอร์เอฟเฟกก็มามอนสเตอร์ฟิวชั่นก็มีนะครับ แล้วก็การ์ดเวทมนต์กับจักรอะไรพวกนี้ก็พร้อมใช้งานสำหรับเจ้ามอนสเตอร์เหล่านี้นะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยพวกเอฟเฟกของมอนสเตอร์ Dragon Tail นะครับจะค่อนข้างแบบเล่นกับพวกซีรีส์ของพวกมันเองเป็นหลัก ซึ่งการ์ด สิบเอ็ด ใบในคลิปนี้นะครับที่เป็นซีรีส์ของพวกมันเองก็ต้องหาทางแล้วแหละว่าจะเอาการ์ดใบไหนมา combo กับพวกมันดีอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันก่อนแล้วกันเนาะว่าการ์ดในซีรีส์ของพวกมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่น่าสนใจให้เราได้พูดคุยกันบ้างครับผม มาดูที่มอนสเตอร์ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผม Dragon Tail Mululu ครับ Dragon Tail Mululu เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่แบบว่าตัวเลเวลต่ำสุดเลยนะ ก็ status ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือว่าใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเอามอนสเตอร์ที่อยู่บน field กับอยู่บนมือของเราทำการฟิวชั่นเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Tail ที่เป็นตัวฟิวชั่นหนึ่งตัวจาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับ โดย turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราจะอัญเชิญมอนสเตอร์ได้เฉพาะตัวฟิวชั่นจาก Extra Deck เท่านั้นครับผมนี่เอฟเฟกต์ในการอัญเชิญฟิวชั่นได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับผมทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นในการส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบที่ติดชื่อ Dragon Tail จากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลไป และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Dragon Tail Lucius เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย การ์ดใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกต์และแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษปุ๊บใช้งานเอฟเฟกต์นี้เพื่อที่จะเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งตัว ยกเว้นการ์ดใบนี้เองนะเอาการ์ด Dragon Tail ตัวนั้นนะจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเพื่อเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบที่ติดชื่อ Dragon Tail จากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้ครับเอฟเฟกต์ก็ออกทรงคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Dragon Tail Faimena ครับ Dragon Tail Faimena เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าจอมเวทเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน สองพัน พันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันมี สอง อย่างแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือทิ้งลงสุสานไป หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ที่อยู่บนมือกับอยู่บน field เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นเผ่าจอมเวทหรือเผ่ามังกรจากใน Extra Deck หนึ่งตัวลงมาบน field ได้เลยครับอ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเปิดอยู่พอประมาณนะครับว่าอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เป็นเผ่าจอมเวทแล้วก็เผ่ามังกรได้นั่นเองครับแล้วเอฟเฟกที่สองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเพื่อเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบที่ติดชื่อ Dragon Tail จากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้ครับและการ์ดใบต่อมา Dragon Tail Ugra เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มีอยู่สองเอฟเฟกด้วยกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกที่หนึ่งนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นแล้วก็ถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งใบจากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบที่อยู่บน field ทำลายทิ้งไปได้นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์เราๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่เห็นว่าบางตัวก็เอฟเฟกต์วางเซตการ์ดปุ๊บจบปั๊บอะไรพวกนี้แต่ว่าอย่างของอูกราหรืออย่างของตัวมูรูรูอย่างเงี้ยนะครับเซตการ์ดเสร็จปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับและเอฟเฟกต์ที่สองของอูกรานะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่ติดชื่อ Dragon Tail ที่เป็นเผ่าจอมเวทจากสุสานของเราครับเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเนี่ยไปไว้ใต้สุดของ deck หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมโดยทุกคนสังเกตไหมผมเล่ามอนสเตอร์มาสี่ตัวนะครับก็เป็นตัวเรียงเลเวลกันมาเลยเนาะเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกนั่นเองครับซึ่งตัวต่อมาก็ให้เราคาดเดากันแบบไม่ยากเลยนะครับก็คือเป็นตัวเลเวลเจ็ดเนาะตัวนี้มีชื่อว่า Dragon Tail Pan ครับผม Dragon Tail Pan เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นและถูกส่งลงไปสุสานเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งใบจากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราหลังจากนั้นเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field หนึ่งตัวทำลายทิ้งไปครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ฟิวชั่นที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราโดนเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเนี่ยกลับเข้าไปในใบล่างสุดของ deck นะครับหลังจากนั้นปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งตัวที่ไม่ใช่มอนสเตอร์ฟิวชั่นนะครับเลือกจากสุสานแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นกันบ้างมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนี้นะครับผมคือ Dragon Tail Gramel ครับ Dragon Tail Gramel เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุน้ำเผ่าจอมเวทเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสามร้อย นะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ติดชื่อ Dragon Tail Fusion กับมอนสเตอร์ที่อยู่บนมือครับซึ่งมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่แบบว่าเฮ้ยบังคับวัตถุดิบว่าต้องอยู่บนมืออะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่พอพูดถึงจุดนี้ปุ๊บสำหรับผมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีเงื่อนไขการใช้วัตถุดิบฟิวชั่นที่แปลกดีครับและเอฟเฟกของมันก็มีสองอย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่หนึ่งนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดติดชื่อ Dragon Tail ปุ๊บเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบทำลายทิ้งไปได้เลยครับผม ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเอฟเฟกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในมุมของการเล่นเกมปุ๊บมีการใช้งานเอฟเฟกฟึ้งฟึ้งฟึ้งอะไรพวกนี้เนาะก็เลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายทิ้งไปได้เลยเนาะแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเอฟเฟกเนี่ยมันใช้งานได้แค่ turn ละครั้งนะครับไม่งั้นอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเละได้ถ้าเกิดว่าใช้แบบกี่ครั้งต่อ turn ก็ได้อย่างนี้เนาะและเอฟเฟกต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วทีนี้นะครับจังหวะนั้นมีมอนสเตอร์สองตัวขึ้นไปถูกส่งลงไปสุสานในคราวเดียวเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับโดยการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเงื่อนไขนี้ถ้าต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมครับอ่ะทีนี้มอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผม Dragon Tail Alsalion ครับ Dragon Tail Alsalion เป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวลแปดพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันห้าร้อย การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ติดชื่อ Dragon Tail ทำการฟิวชั่นกับมอนสเตอร์ที่อยู่บนมือหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับซึ่งเงื่อนไขการบังคับใช้มอนสเตอร์บนมือก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ได้เยอะขึ้นซะหน่อยหนึ่งเอฟเฟกของเจ้านี่ก็มีสองอย่างด้วยกันนะครับแต่ละเอฟเฟกใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่หนึ่งถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญฟิวชั่นลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราใช้วัตถุดิบฟิวชั่นเป็นมอนสเตอร์จากบนมือไปกี่ตัวนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานอยู่บน field ของเราหรือของอีกฝ่ายนะครับผมมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกจะถูกเอากลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับเอออันนี้ก็ถือว่าใช้พลิกแพลงได้นะครับผมเอาของเราขึ้นมือก็ได้เอาของอีกฝ่ายขึ้นมือก็ดีนะครับถ้าเป็นจังหวะปิดเกมอย่างเงี้ยผมว่าเคลียร์ field ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็โจมตีโดยตรงอันนี้รู้เรื่องนะครับผมเราก็อาจจะชนะได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับและการ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดเวทมนต์กันบ้างเนาะใบแรกนะครับผม เค ทู Dragon Tail ครับ เค ทู Dragon Tail เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเมื่อใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่เราจะยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากการ์ดใบนี้ดังนี้ด้วยนะครับคือเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเราเอาเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรกับเผ่าจอมเวทหนึ่งตัวลงไปบน field และการ์ดใบต่อมา Raft Dragon Tail ครับ Raft Dragon Tail เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเมื่อเรามีการใช้งานแล้วนะครับผมเอามอนสเตอร์บนมือใน deck บน field ของเราเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งตัวลงไปบน field นะครับผมหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวฟิวชั่นเท่านั้นนะครับและการ์ดใบต่อมา Dragon Tail Flame ครับ Dragon Tail Flame เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักชื่อนี้นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกต์ก็คือว่าเลือกการ์ดเวทมนต์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งใบนะครับผมทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลไปหลังจากนั้นก็จะเกิดเอฟเฟกต์นี้ตามมาครับคือเลือกการ์ดติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งใบที่ไม่ใช่ใบนี้นะครับผมเลือกจากในสุสานหรือจากที่ถูก remove ออกจากเกมก็ได้เอากลับเข้าไปไว้ใบใต้สุดของ deck แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายครับผม Dragon Tail Horn ครับ Dragon Tail Horn เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field หนึ่งตัวนะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับขึ้นมือหรือกลับเข้าไปใน Extra Deck ครับหลังจากนั้นก็จะเกิดเอฟเฟกต์นี้ตามมาคือเลือกการ์ดติดชื่อ Dragon Tail หนึ่งใบที่ถูก remove ออกจากเกมหรือที่อยู่ในสุสานก็ได้นะครับเอากลับเข้าไปไว้ใบใต้สุดของ deck แล้วทีนี้ก็จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับผมเออเอฟเฟกต์การ์ดกับดักมันก็ดูเรียบๆดีนะ แหมเอฟเฟกต์ออกไปในทางใช้จั่วการ์ดเพิ่มอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Dragon Tail นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมเท่าที่ฟังเอฟเฟกต์แล้วพอนึกภาพตามแล้วก็เอ้ยเอาไปใช้อะไรยังไงดีน่าจะไป combo กับอะไรได้บ้างนะครับมีไอเดียอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมอันนี้คิดว่าการ์ดมันเพิ่งวางขายเนาะไม่แน่ใจว่ามีใครหยิบยกไปเล่นได้บ้างแล้วหรือเปล่านะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ